เพื่อนๆเคยได้ยินถึงเรื่องราวพระราชาองค์แรกของกัมพูชาที่ท่านเคยเป็นตัวตะกรวดมาก่อนไหมครับ ใช่ฮะ อันนี้นี่แอดไม่ได้พูดเรื่องโจ๊กหรือว่าจะไปหยอกล้อด้อยค่ากัมพูชาอะไรเหมือนเทรนด์ในยุคนี้นะ แต่ว่ามันมีตำนานของพวกเขาจริงๆนะที่บอกว่าพระราชาของพวกเขาเนี่ยมีอะไรซึ่งเกี่ยวข้องกับตัวตะกรวด หรือทำไมอินเดียเนี่ยถึงอาจจะมีหลากหลายเรื่องเลยที่สามารถมาเคลมกับกัมพูชาได้นะครับว่าถ้าหากไม่มีอินเดียเนี่ยกัมพูชาอาจไม่มีวันนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งเรื่องราวมันจะเป็นยังไง เราก็มาฟังกันเลยดีกว่าครับผมกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ โดยถ้าหากเพื่อนๆได้ไปถามกับคนกัมพูชาว่าเฮ้ยกษัตริย์คนแรกของบ้านเองเป็นใครหรือว่ามีจุดกำเนิดมาได้ยังไงนะครับ ก็เชื่อได้เลยว่าคนส่วนใหญ่นะครับ ก็น่าจะต้องเล่าถึงตำนานของพระทองกับพระนาคอย่างแน่นอนเลย ที่เรื่องเนี่ยมันจะกล่าวถึงตัวตะกรวดตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งต่อมาก็จะได้กลายเป็นพระราชาครับ หากแต่ว่ามันจะไม่ใช่แบบอยู่ๆตัวตะกรวดโดนเสกเพี้ยงให้กลายร่างขึ้นมาเป็นคนอะไรแบบนั้นเลยนะครับผม แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของตัวตะกรวดในชาติปางก่อนนู่นครับผม ที่มันเนี่ยได้เคยไปเกิดในยุคของพระพุทธเจ้า แล้วก็ไปใช้ชีวิตแบบนอบน้อมอะไรกับพระพุทธองค์มาก่อนนะเนอะ พระพุทธองค์เนี่ยก็เลยได้ให้พรกับเจ้าตัวตะกรวดน้อยนี้ว่า ในกาลต่อมาเนี่ยเจ้าจะได้กลายเป็นกษัตริย์อะไรประมาณนั้นนะครับผม นั่นแหละ เมื่อถึงชาติที่ตัวตะกรวดได้ขึ้นมาเป็นคนนะครับ เจ้าตะกรวดน้อยตัวนี้เนี่ยก็เลยได้กลายมาเป็นกษัตริย์คนแรกของกัมพูชาอย่างสมใจเลย ผ่านการแต่งงานกับพระนางโสมาหรือว่าผู้ที่เป็นกษัตริยาคนแรกของกัมพูชาแล้วในแถบนู้นนะเนาะ ซึ่งพระนางโสมาผู้นี้เนี่ยก็นับว่าเป็นหนึ่งในคนที่มีเชื้อชาติซึ่งเท่ไม่เบาเลยนะครับ คือเธอเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดา แต่ว่าเธอเนี่ยเป็นคนจากเผ่านาคครับ แต่บางตำนานก็บอกว่าพระนางเนี่ยเป็นแบบตัวพญานาคเลย คือครึ่งคนครึ่งงูแบบเมดูซ่าอะไรประมาณนั้น ที่ถ้าหากใครอยากฟังตำนานนี้แบบเต็มๆนะแอดเคยเล่าเอาไว้แล้วในคลิปของคำสาปเขมรนะครับ ถ้าใครอยากฟังเดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่าง แต่ก็นั่นแหละครับ เมื่อฟังมาแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกได้อย่างชัดเจนเลยใช่ไหมว่าไอ้เรื่องราวกษัตริย์องค์แรกที่ชาวกัมพูชาเขากล่าวเขาเชื่อกันเนี่ยมันแบบมโนมากอะคือมันเป็นตำนานชัดๆเลย แล้วทำไมชาวกัมพูชาเขาถึงยังเชื่อว่าตำนานนี่มันเป็นเรื่องจริงของเขาอยู่นั่นเหรอ แอดก็เลยลองไปคุยในเรื่องนี้ให้ลึกๆดูครับผม จนกระทั่งไปพบว่าไอ้ตำนานเรื่องนี้เนี่ยเอาจริงๆมันก็มีมูลเหตุของประวัติศาสตร์ที่เคยเกิดขึ้นมาจริงอยู่นะ แต่เหมือนกับพอคนเขาเล่าผ่านมาปากต่อปากเนี่ยเรื่องราวมันก็เลยเปลี่ยนไปนะครับผม หรืออาจจะเป็นไปได้ไหมว่าคนกัมพูชาเนี่ยก็อยากจะตัดเรื่องราวที่กษัตริย์คนแรกของพวกเขาเนี่ยไม่ใช่คนกัมพูชาครับ แต่ว่าเป็นแค่พ่อค้าซึ่งมาจากอินเดียเท่านั้นเอง ซึ่งแบบแล้วทำไมอยู่ๆพ่อค้าถึงมากลายเป็นกษัตริย์ได้ แล้วไม่ใช่พ่อค้าธรรมดานะ แต่ต้องเป็นพ่อค้าที่เจาะจงไปยังอินเดียนู่นด้วยนะครับผม เราก็ต้องขอย้อนกลับไปเล่าภาพใหญ่ๆของโลกเราในช่วงนั้นก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือในช่วงยุคที่มันกำลังจะเกิดอาณาจักรฟูนันหรือว่าอาณาจักรกัมพูชาโบราณนะครับ ที่เขาว่ากันว่าตรงโซนเอเชียใต้หรือที่เป็นอินเดียเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นโซนที่มีความเจริญรุ่งเรืองไปอย่างล้ำมากแล้วนะครับ ไม่ว่าจะทั้งจากนวัตกรรมที่ล้ำหน้าของพวกเขาหรือว่าการค้าขายด้วยนี่เอง ซึ่งว่ากันว่าไอการค้าขายของชาวอินเดียในยุคนั้นนะ มันจะค้าเก่งมากขนาดที่เขาเคยไปทำให้พวกโรมันนะครับได้ปวดหัวมาแล้ว เนื่องจากว่าตอนที่อินเดียได้ไปค้าขายกับโรมันเนี่ยนะ อินเดียก็ไปเกินดุลการค้าอะไรจากโรมันอย่างมากเลย นั่นแหละครับ ภาพของอินเดียในยุคนั้นเนี่ยแอดก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆได้จินตนาการถึงแต่ละหัวเมืองของอินเดียนะครับ มันก็จะเป็นหัวเมืองแบบสำหรับการค้าขายมีโกดงโกดังสินค้าอะไรเนี่ยมาตั้งเพียบเลยหรือว่าจะมีนาวาส่งของนะครับ พร้อมออกเรือกันอยู่มากมาย รวมถึงในเขตของกลิงคะ ซึ่งก็เป็นเขตบ้านเกิดของอนาคตกษัตริย์องค์แรกของกัมพูชาด้วยนะครับ ที่ว่ากันว่าท่านผู้นี้เนี่ย ก็ได้เกิดมาในครอบครัวพ่อค้าตระกูล ซึ่งร่ำรวยตระกูลหนึ่งเลยแหละในเขตนั้นก็คือมีอู่ต่อเรือเป็นของตนเองมีกะลาสงกะลาสีอะไรเนี่ยเอาไว้พร้อมใช้งานนะครับผม ซึ่งนั่นแหละเมื่อท่านพ่อค้าผู้นี้ได้เติบโตขึ้นมานะครับ ท่านก็ล่องเรือออกไปค้าขายยังอินเดียทางตอนใต้ไล่ลงไปจนถึงศรีลังกาเลย คือไอเขตกลิงคะเนี่ยมันจะอยู่แถวๆตรงตะวันออกของอินเดียบนๆนะครับผม และเวลาเขาจะแล่นเรือค้าขายให้มันปลอดภัยใช่ไหม เขาก็จะอาศัยการแล่นเรือเรียบลงไปทางชายฝั่งอินเดียลงตอนใต้เนี่ย ซึ่งมันจะเป็นเหมือนกับหนทางการค้าขายที่ปลอดภัยที่สุดแล้วแหละ เพราะไม่ต้องไปออกทะเลไกลไง แต่ถ้าว่า อนาคตกษัตริย์กัมพูชาผู้นี้นะครับ ก็เหมือนกับจะไม่ชอบเรื่องราวที่เนียบเนียบเนิบเนิบนะคือท่านอยากจะหาการประจนภัยที่มันไปไกลมากกว่าเดิมนะครับ บวกกับหาโอกาสใหม่ทางการค้าด้วยนั่นแหละ ให้มันได้ทำกำไรไปได้กว้างไกลขึ้นนะครับ นั่นแหละครับ อยู่มาวันหนึ่งในขณะที่ท่านได้ร่องเรือไปยังศรีลังกานะ ท่านก็ไปได้ยินเรื่องราวมาว่า เนี่ยณอีกฟากหนึ่งของอ่าวเบงกอลนะ มันจะมีดินแดนอันห่างไกลที่ชื่อว่าสุวรรณภูมิอยู่ ที่ถ้าหากพ่อค้าคนไหนกล้าจะเดินทางข้ามอ่าวเบงกอล ซึ่งว่ากันว่ามันเป็นพื้นที่ที่มีอุปสรรคเยอะแยะ ไม่ว่าจะทั้งมรสุมลมทะเล หรือว่าผีบ้าทะเลอะไรตรงนั้นนะครับ พ่อค้าคนนั้นเนี่ยก็จะสามารถประสบความมั่งคั่งแบบไม่เคยเจอมาก่อนเลย ซึ่งนั่นแหละครับ เมื่อทางอนาคตของกษัตริย์กัมพูชาที่ยังอยู่ในวัยหนุ่มแน่นได้ยินเรื่องราวการประจนภัยที่น่าตื่นเต้นมาแบบนี้นะ ท่านก็เลยอยากลองมั่งครับ ก็เลยหันหน้ากลับไปบอกกับกาลาสีเรือทุกคนแบบไม่ต้องแล่นเรือกลับบ้านแล้ว เราแล่นข้ามอ่าวเบงกอลเนี่ยไปยังดินแดนในสุวรรณภูมิอะไรที่ว่ากันเลย โดยไอ้เส้นทางที่ไปเนี่ยนะครับเอาจริงๆนักประวัติศาสตร์เนี่ยเขาก็มีการถกเถียงอยู่หลายเส้นทางเหมือนกันว่ามันจะเป็นการเดินทางแบบมุดลงไปข้างล่างอินโดนีเซียหรือเปล่าหรือว่าจะไปเข้าทางทะเลอันดามันมุดเข้าช่องแคบมะละกาหรือว่า จะมีการมาใช้บริการแลนด์บริดจ์ของบ้านเรานะครับผมก็คือไอ้ตรงที่มันเป็นด้ามขวานน่ะที่เขาจะเอาเรือมาจอดฝั่งหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ยกของข้ามไปยังอ่าวไทยหลังจากนั้นก็ค่อยไปแล่นเรือลงยังอ่าวไทยเนี่ยแหละคืนนี้เนี่ยแอดจะไม่ได้มาล้อเลียนโครงการแลนด์บริดจ์อะไรของไทยนะแต่ว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยเขามีการตีความอย่างนี้จริงๆนะครับผมซึ่งเอาเป็นว่าไม่ว่าท่านจะเดินทางมาเส้นทางไหนก็ตามสุดท้ายแล้วนะครับเขาก็กล่าวว่าเรือของท่านพ่อค้าอนาคตกษัตริย์กัมพูชาผู้นี้ก็ได้มาบรรจบลงที่อ่าวไทยครับผมและความป่วงมันก็ได้เกิดขึ้นตรงนั้นเลย ก็คือว่ากันว่าขณะที่เรือของท่านได้ล่องมาค้าขายอยู่แถบอ่าวไทยเนี่ยนะครับท่านก็ได้โดนจู่โจมแล้วก็เข้าปล้นเรือจากโจรสลัดมากมายครับผมซึ่งมันก็ไม่น่าแปลกหรอกเพราะแหมด้วยความที่เรือของท่านเนี่ยเป็นเรือจากพ่อค้าตระกูลดังไอ้สินค้าที่มันอยู่บนเรือเนี่ยก็คงจะประกอบไปด้วยแก้วแหวนเงินทองมีค่าต่างๆมากมายหรืออาจจะรวมถึงแบบ ของบางอย่างหายากจากทางตะวันตกซีกโลกโรมันด้วยเพราะอย่างที่บอกนะครับว่าอินเดียยุคนั้นเนี่ยเขาก็มีความเจริญไปก้าวไกลมากขนาดเคยไปค้าขายกับทางโรมันใช่ไหมครับแต่นั่นแหละครับมันก็เลยได้ทำให้ทางเรืออนาคตกษัตริย์กัมพูชาผู้นี้ก็ตกเป็นเป้าหมายของโจรสลัดในแถบนั้นเลย ที่ตำนานเนี่ยก็ได้เล่าว่า ท่านพ่อค้าผู้นี้นะครับก็ได้ต่อสู้กับโจรสลัดอย่างกล้าหาญเลยคือก็ไม่รู้ว่าสู้อีท่าไหนนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยท่านก็สามารถตบโจรสลัดจนกระทั่งโจรสลัดร้องเอ๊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 งแล้วก็ถอยไปได้เลยนะครับผม แต่ถึงกระนั้นก็ตามทางฝั่งท่านเองเนี่ยก็ได้รับความบอบช้ำแบบไม่แพ้กันเหมือนกันนะครับผมโดยเฉพาะไอ้ตรงตัวเรือสินค้าของท่านเนี่ยที่มันบอบช้ำแบบต้องรีบเอาขึ้นริมชายหาดแถวนั้นก่อนเพื่อที่จะจอดซ่อมเรือโดยด่วนนะครับผมซึ่งในระหว่างที่ซ่อมไปนะครับแทนที่พ่อค้าจะรู้สึกโศกเศร้าอะไรกับตัวเรือที่เสียหายนะพ่อค้านะครับเขาก็กลับยิ้มกรุ้มกริ่มหลังจากนั้นก็หัวเราะขึ้นมาแบบว้าว ราวกับพวกตัวร้ายในอนิเมะอะไรเวลามันคิดเรื่องชั่วๆขึ้นมาได้นะครับผม ลูกเรือของพ่อค้าเนี่ยก็เลยสงสัยมากแล้วก็ถามว่าท่าน ท่านเป็นอะไรเหรอครับพ่อค้าเนี่ยก็เลยได้เปิดเผยความลับของเขาอย่างหนึ่งเลยว่าข้าเนี่ยพิสูจน์ได้แล้วล่ะพิสูจน์อะไรล่ะท่านก็พิสูจน์ว่าแว่นตากรองแสงสีฟ้าสำหรับเกมเมอร์ที่มันมีนามว่าออปตัสเนี่ยมันมีความทนทานอย่างมากคือถึงแม้ว่ามันจะผ่านการต่อสู้สมบุกสมบันอะไรมาเนี่ยมันก็ยังไม่บุบเลยเห็นไหมดูสิตัวเรือมันบูบี้เนี่ยแต่ด้วยความที่ตัวแว่นมันสร้างมาจากวัสดุที่ดีแล้วก็แข็งแกร่งนะแว่นมันก็ยังคงรูปได้อยู่เลยที่เมื่อพูดจบนะครับคุณพ่อค้าเนี่ยก็หยิบแว่นใหม่ของออปตัสออกมาที่เขาไป co กับอนิเมะเรื่อง Spy Family มาถึงสองรุ่นเลยนะครับมีทั้งแว่นดำกับแว่นชมพูที่ท่านแบบแหมอุตส่าห์พกข้ามน้ำข้ามทะเลมาด้วยนะมาโชว์ให้กับลูกเรือของเขาดูครับจนลูกเรือเนี่ย ต้องร้องอู้หูกันตามๆเลยครับผมซึ่งพ่อค้าก็แบบ <laughs> นี่ที่เจ้าร้องอู้หูกันเนี่ยเพราะว่าเจ้าอยากได้ใช่ไหมล่ะ แต่ข้าก็ไม่รู้หรอกนะว่าของที่ข้ามีเนี่ยมันจะพอสำหรับแจกจ่ายพวกเจ้าหรือเปล่าแต่พวกเจ้าไม่ต้องกลัวเพราะถ้าหากพวกเจ้าอยากได้ของเหล่านี้แล้วก็เจ้าสามารถไปซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างพร้อมกับใส่โค้ดส่วนลด FNDiary ได้เลยนะเจ้าก็จะได้แว่นพวกนี้เนี่ยมาครอบครองกันทุกคนเลยเหล่าลูกเรือที่หันมาหาพ่อค้านะครับก็บอกท่านท่านไอการที่ข้าอู้หูเนี่ยข้าไม่กังวลหรอกว่าข้าอยากได้แว่นได้เว่นอะไรหรือเปล่าแต่ที่ข้ากังวลเนี่ยก็คือข้าอู้หูไอ้โจรสลัดกลุ่มหนึ่งที่มันมายืนอยู่ข้างหลังท่านแล้วนั่นน่ะ ยิ่งตอนนี้ท่านเอาแว่นออกมาโชว์แบบนี้พวกโจรสลัดมันต้องอยากได้แน่เลยคือเหมือนกับว่าไอ้จุดที่พ่อค้าเขาได้มาเรือเกยตื้นอยู่นะครับมันจะเป็นตรงส่วนหนึ่งของกัมพูชาที่มันเคยเป็นหมู่บ้านของโจรสลัดอยู่อย่างจริงจังนะครับผมนั่นแหละพอเหล่าโจรสลัดแบบนี้ก็เห็นว่ามีเรือมาเกยตื้นเสียเสียหายหายอยู่นะโจรสลัดเนี่ยมันก็รีบมุ่งหน้ามาเพื่อจะมาบวกกับเรือสินค้าของท่านเลยครับซึ่งรอบนี้ท่านพ่อค้ากับไพร่พลที่แบบอ่อนแรงอยู่แล้วเนี่ยก็คิดว่าเสร็จแน่เสร็จแน่รอบนี้ข้ามาตายอยู่ยังดินแดนอะไรก็ไม่รู้แน่เลยแต่ทว่าทันใดนั้นเองนะครับมันก็ได้มีเสียงว่าหยุด ดังขึ้นมาครับผม เนื่องจากเหมือนกับว่าความหล่อของอนาคตกษัตริย์กัมพูชาผู้นี้นะครับมันจะไปถูกใจกับสาวคนหนึ่งแล้วก็ดันเป็นสาวที่มีอำนาจท้องถิ่นด้วยครับชื่อว่านางโสมาเนี่ยได้โผล่มาเลยที่แบบเมื่อเห็นหน้าตาความหล่อของอนาคตกษัตริย์กัมพูชาเนี่ยก็บอกให้ทุกคนเนี่ยถอยถอยไปถอยถอยไป ทุกคนห้ามแตะต้องหรือว่าห้ามทำร้ายชายผู้นี้เลยนะเพราะว่าฉันเนี่ยอยากจะได้ชายคนนี้ไปเป็นผัว
อยากจะได้ชายคนนี้ไปเป็นผัว
คือชะนีสมัยก่อนนี่ก็แรงไม่เบาเช่นกันนะครับผมนั่นแหละครับผมแม่นางโสมาผู้นี้เนี่ยเมื่อได้เห็นความหล่อเหลาของอนาคตกษัตริย์กัมพูชาใช่ไหมแม่นางก็เลยไปขอให้พ่อนางนะครับไปยื่นสินสอดอะไรเพื่อจะมาขอชายผู้นี้แหละมาแต่งงานหน่อยนะครับผมแล้วประเด็นก็คือเมื่อคุณพ่อของนางได้ไปคุยอะไรกับอนาคตพ่อค้าที่จะกลายมาเป็นกษัตริย์กัมพูชานะ พ่อค้าก็ตกลงด้วยครับแล้วก็ได้แต่งงานกับเธอเลยทีเดียวซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะเป็นการแต่งงานเพราะความรักหรือว่าแต่งไปเพราะแบบโดนขู่ว่าถ้าหากเจ้าไม่แต่งงานกับลูกสาวข้าเดี๋ยวเจ้ากับคนของเจ้าก็จะต้องมาตายอยู่ตรงนี้อะไรแบบนั้นหรือเปล่านะครับผมแต่ก็นั่นแหละครับในเวลาต่อมาหลังจากที่ทั้งสองได้แต่งงานกันแล้วใช่ไหมทั้งสองเนี่ย ก็ได้ขึ้นมาเป็นทั้งกษัตริย์แล้วก็กษัตรินีองค์แรกของกัมพูชากันเลยนะครับหลังจากนั้นก็อวจมะกันมีลูกหลานอะไรกันเยอะแยะกันเลยทีเดียวซึ่งแบบ เมื่อฟังดูแล้วเนี่ยมันก็คล้ายๆกับเรื่องราวของพระทองกับพระนาคอันแรกที่ได้เล่ามาเลยใช่ไหมครับผมว่าแบบ มีตัวตะกรวดน้อยได้กลับมาเกิดแล้วก็มาเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วจากนั้นก็ได้แต่งงานแล้วก็กลายเป็นแบบผู้ปกครองกัมพูชารุ่นแรกกันนะครับ เพียงแต่ในเวอร์ชั่นนี้เนี่ยพระนางโสมานะครับไม่ได้เป็นนางนาคนะแต่ว่าเป็นลูกสาวจากคนท้องถิ่นครับผมและไอ้หนุ่มพ่อค้าก็ไม่ได้มีชาติปางก่อนเป็นตัวตะกรวดอะไรด้วยเพียงแค่เป็นพ่อค้าที่แบบมีชาติตระกูลมาจากทางอินเดียตรงนู้นเลยนะครับผมแต่ก็เอาเป็นว่านั่นแหละครับเมื่อทั้งคู่ได้แต่งงานกันมาแล้วเนี่ยก็ว่ากันว่าทั้งคู่นะครับก็ได้ทำให้ดินแดนเล็กๆตรงที่เรือไปเกยตื้นเนี่ยอยู่ๆมันก็ได้ขยายใหญ่ขึ้นมาจนกลายเป็นอาณาจักรที่มีชื่อว่าฟูนันนะครับที่ในเวลาต่อมาไออาณาจักรฟูนันเนี่ยนะเขาก็ว่ากันว่ามันจะกว้างจนกินพื้นที่ตั้งแต่เขตไทยพม่ามาเลอะไรไล่ๆลงไปเลยนะครับผมซึ่งแบบถึงแม้ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะดูสมเหตุสมผลแล้วก็น่าเชื่อมากกว่าเรื่องราวการกำเนิดกษัตริย์ที่แบบถูกเล่ามาเป็นตำนานนางนาคนะแต่ว่า มันก็ยังมีอะไรหลายๆอย่างที่แหม่งๆซึ่งแอดไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะสงสัยอยู่หรือเปล่านะครับก็คือหนึ่งฮะแล้วทำไมนางโสมาผู้นี้เนี่ยถึงได้มาหลงรักอะไรพ่อค้าคนอินเดียอะไรนักหนาล่ะคือแค่เรือเข้ามาเกยตื้นนิดเดียวแค่นั้นนะก็ไปจับเขามาเป็นผัวแล้วนะครับผมคือแบบ ในกัมพูชาเนี่ยมันไม่มีคนหล่อเหลาให้เลือกสรรเลยหรือยังไงหรือว่าแล้วทำไมทั้งสองเนี่ยต้องมาแต่งงานก่อนด้วยแล้วมันถึงจะมีอาณาจักรกัมพูชาได้เกิดขึ้นนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่มีอาณาจักรอะไรยิ่งใหญ่เลยหรือไงก็ต้องบอกว่ามันเป็นอย่างนี้ครับผมก็คือไอ้พื้นที่ตรงดินแดนสุวรรณภูมิในยุคก่อนเนี่ยนะมันก็จะมีความเจริญอยู่บ้างแหละครับผมคือมีดินแดนเล็กดินแดนน้อยเนี่ยได้ตั้งตนขึ้นมาเป็นมินิอาณาจักรครับแต่ก็ยังเป็นอาณาจักรที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยคือไม่สามารถขยายอำนาจออกไปให้ยิ่งใหญ่ได้เนื่องจากว่าไอ้คนในเขตนี้เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยมีระบบการบริหารบ้านมงบ้านเมืองอะไรที่เพียบพร้อมนะครับซึ่งนั่นแหละมันก็เป็นเวลาที่อินเดียเนี่ยจะได้เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับก็คืออย่างที่บอกไปใช่ไหมว่าอินเดียในช่วงนั้นเนี่ยเขาจะมีการพัฒนาอะไรขึ้นมามากมายเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งนวัตกรรมหรือว่าระบอบระบบการบริหารบ้านเมืองนะครับที่ก็พิสูจน์มาแล้วว่ามันใช้ได้จริงก็คือ ทำให้ไอ้ตรงพื้นที่ที่มันเป็นเอเชียใต้หรือว่าอินเดียในปัจจุบันเนี่ยมันได้มีอาณาจงอาณาจักรนะครับสามารถขยายกินพื้นที่ไปได้อย่างกว้างไกลเลยนั่นแหละมันก็เลยมีหลากหลายชาติทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในตอนนั้นนะครับเขาก็อยากจะพัฒนาให้บ้านเมืองเนี่ยมันมีระบบระเบียบแบบอินเดียบ้างเผื่อที่ว่าสักวันหนึ่งอาณาจักรของพวกเขานะครับจะสามารถเจริญเติบโตไปได้กับความแค่การเป็นมินิอาณาจักรยังไงล่ะและมันจะมีอะไรที่ทำให้บ้านเมืองเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงไปมีระบบได้แบบอินเดียเติบโตได้รวดเร็วเหมือนอินเดียซะดีไปกว่าการที่มีคนอินเดียเนี่ยมาสอนหรือว่ามาปกครองแล้วครับซึ่งนั่นแหละก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่ากันว่า เมื่อทางคนของเผ่าแม่นางโสมาได้รู้ว่ามีคนอินโดงอินเดียแล้วมาเกยตื้นแบบนี้ก็เลยเรียกให้แม่นางโสมานะครับคว้าโอกาสทองนี้เลยไปจับเอาพ่อค้าเนี่ยมาทำเป็นผัวซะเสร็จแล้วก็ใช้ผัวเนี่ยแหละมาเผยแพร่ระบบตรงๆต่างๆอะไรของคนอินเดียให้กับคนในชุมชนของแม่นางโสมาได้ทราบนะครับที่ก็ว่ากันว่าพอเผยแพร่ระบบระบบอะไรของอินเดียเสร็จแล้วเขาเอามาปรับแต่งบริหารบ้านเมืองหน่อยเนี่ยอยู่ๆชุมชนของแม่นางโสมานะครับมันก็ได้ขยับขยายไปอย่างรวดเร็วคือมีประสิทธิภาพในการบริหารงานสูงว่างั้นเถอะหลังจากนั้นก็ได้ขยายกลายเป็นอาณาจักรที่มีนามว่าฟูนันเลยนะครับที่ว่ากันว่าตอนซึ่งอาณาจักรนี้ได้รุ่งเรืองแบบสุดๆนะครับมันก็ได้กินกัมพูชาในเนื้อที่ที่เป็นแผนที่ปัจจุบันนะไปทั้งประเทศเลยรวมถึงตรงไทยลาวเวียดนามแล้วก็พม่าในบางส่วนด้วยนะครับผม ซึ่งทางพ่อค้าชาวอินเดียที่ได้แจ็คพอตเป็นพระราชาคนนั้นเนี่ยก็ได้รับพระราชทานพระนามใหม่ว่า พระเจ้าเกาทินนะชัยวรมันที่หนึ่งหรือว่าพระเจ้าเกาทินนะนะครับซึ่งเอาจริงๆไอ้คำนี้เนี่ยนักประวัติศาสตร์ก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นชื่อเดิมขององค์กษัตริย์นี้หรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นเพียงแค่แบบ ชื่อยศชื่อตำแหน่งอะไรที่คนในอินเดียแถวบ้านเกิดเขาเนี่ยใช้เรียกพวกพ่อค้าชนชั้นสูงอะไรประมาณแบบตระกูลลูกอาเซียแบบนั้นนะครับผมแต่ก็เอาเป็นว่านั่นแหละในเวลาต่อมาเมื่อไอ้คำนี้มันได้มาลงอย่างกัมพูชามันก็ได้กลายเป็นพระนามของท่านเลยนะครับผมแต่ทว่าเรื่องราวเนี่ยมันยังไม่ได้จบแค่นี้ครับคือว่ากันว่าในเวลาต่อมาเนี่ยนะเขาก็ได้มีคนไปพบกับเรื่องราวของวงวานตระกูลกษัตริย์ที่ได้กำเนิดขึ้นมาเพราะแบบมีคนไปโอบจมะกับพญานาคเนี่ยอยู่ในอินเดียด้วยนะครับซึ่งแบบ มันก็เป็นเรื่องราวที่เราคุ้นๆมากเลยใช่ไหมว่าเอ๊ะนี่มันตำนานของพระนางโสมาในกัมพูชาไม่ใช่เหรอทำไมมันถึงไปอยู่ที่อินเดียได้ล่ะคือแบบอย่างนี้กัมพูชาไปก๊อปของเข้ามาแล้วเอามาเคลมบูรณาการกับตัวเองอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับคือรอบนี้เนี่ยกัมพูชาสามารถเคลมได้จริงๆครับเพราะเอเรื่องราวตำนานของกษัตริย์ที่ไปโอโบจมะกับนาคซึ่งมันได้ไปอยู่ในอินเดียนะมันดูเหมือนกับจะเก่าแก่น้อยกว่าในกัมพูชานะครับคืออินเดียเนี่ยเขาได้ไปเอามาจากกัมพูชานั่นเองว่าแต่ ทำไมเขาถึงไปหยิบมาได้ล่ะแล้วแล้วทำไมเขาต้องเอาตำนานนี้ไปใช้กับกษัตริย์อะไรในบ้านเมืองเขาด้วยนะครับผมก็คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับคือจริงอยู่แล้วว่าอินเดียในยุคนั้นเนี่ยเขาก็มีอิทธิพลอะไรต่อกัมพูชาอย่างมากนะแต่ว่าในแง่กลับกันนะครับมันก็มีครั้งหนึ่งเหมือนกันที่คนของกัมพูชาเนี่ยก็เคยไปเป็นใหญ่เป็นโตในอินเดียอยู่เช่นกันคือคราวนี้เนี่ยมันเกิดเรื่องมาจากคนอินเดียนะได้แล่นเรือมาขอให้ฝั่งเชื้อเจ้ากัมพูชาเนี่ยได้กลับไปเป็นกษัตริย์อินเดียนู่นเลยนะครับโดยต้นกำเนิดของเรื่องนี้เนี่ยก็ว่ากันว่ามันได้มาเกิดขึ้นในช่วงใหญ่ๆสักพักหนึ่งหลังจากที่พ่อค้าคนอินเดียเนี่ยได้เป็นกษัตริย์คนแรกของกัมพูชาแล้วนะแต่อยู่ๆเนี่ยมันก็ได้เกิดความวายป่วงขึ้นกับหนึ่งในราชวงศ์ทางตอนใต้ของอินเดียที่มีนามว่าราชวงศ์ปัลลวะนะครับผมซึ่งไอ้ปัลลวะเนี่ยมันเคยเป็นหนึ่งในราชวงศ์ที่แบบเรืองอำนาจมากเลยยุคหนึ่งของอินเดียทางตอนใต้นะแต่ทว่าเมื่อสักช่วงศตวรรษที่เจ็ดเนี่ย อยู่ๆกษัตริย์ของราชวงศ์นี้นะครับก็ไปโดนตบม่องลงกลางสงครามนะครับซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนในวังเนี่ยถึงกับร้องออกมาเลยว่า เรือหายแล้วนะครับผมเพราะถ้าหากว่าพวกเขาไม่ได้มีกษัตริย์คนไหนได้ขึ้นมาปกครองใหม่แล้วก็อาณาจักรปลวะที่ขาดกษัตริย์อยู่เนี่ยก็อาจจะโดนรวบหวบแล้วก็อาณาจักรหายไปจากแผนที่เลยนะครับดังนั้นเองแหละทางคณะผู้แทนหรือว่าคนอะไรต่างๆในวังตอนนั้นนะก็ต้องรีบไปเฟ้นหาเนื้อหน่อเจ้าแบบมีเชื้อเจ้าอ่ะมากันเป็นแถบเลยจนกระทั่งเขาได้ไปเจอกับชายผู้หนึ่งที่มีชื่อว่าฮิรัญยะมาเนี่ยแหละครับซึ่งก็เหมือนกับจะมีความเกี่ยวพันทางสายเลือดกับกษัตริย์ผู้ล่วงลับไปนะครับผมที่ก็จะสามารถขึ้นมาเป็นกษัตริย์ได้เนี่ยแหละหากแต่มันติดอยู่อย่างหนึ่งครับคือติดอยู่ที่ว่า ชายซึ่งนามว่าหิรัญยะนะครับเขาไม่ได้อยู่อย่างอินเดียแล้วแต่ว่าเขาเนี่ยได้ไปนู่นได้ไปกลายเป็นกษัตริย์ปกครองกายอยู่ทางดินแดนแห่งหนึ่งในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะเนื่องจากว่าในสมัยก่อนบรรพบุรุษของท่านหิรัญยะผู้นี้นะก็เหมือนกับจะหาความเจริญอะไรในอินเดียไม่ได้ไงเขาก็เลยได้ล่องเรือมายังตรงโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่แหละแล้วก็มาแต่งงานกับผู้หญิงแถวนั้นขึ้นเป็นใหญ่เป็นโตแล้วก็เป็นกษัตริย์ปกครองแถวนั้นกันนะครับคือแบบนี่มันจะเป็นแฟชั่นอะไรของคนอินเดียในยุคก่อนหรือเปล่าเนี่ยที่พอหาความเจริญอะไรในบ้านของตนเองไม่ได้ก็ย้ายไปยังสุวรรณภูมิไปแต่งงานกับหญิงใหญ่ๆอยู่แถวนู้นนะครับแล้วก็ไปเป็นกษัตริย์อะไรในแถวนู้นกันแต่ก็นั่นแหละครับคนในวังอินเดียณตอนนั้นเนี่ยก็เห็นว่า มันไม่มีทางเลือกแล้วครับ พวกเขาก็เลยต้องแล่นเรือไปหาเชื้อหน่อเจ้าที่มีชื่อว่าหิรัญยะผู้นั้นซึ่งปัจจุบันก็ได้เป็นกษัตริย์ปกครองในแถบนั้นแหละแล้วก็ไปถามมาดูว่าเออท่านพอจะมีความช่วยเหลืออะไรเราในฝั่งนี้ได้ไหมแล้วก็เหมือนไปได้ไอเดียมาครับว่า ท่านหิรัญยะเนี่ยเอาจริงๆก็มีลูกหลานอยู่เยอะเหมือนกันดังนั้นเนี่ยจะขอลูกหลานมาสักหน่อหนึ่งได้ไหมให้กลับมาปกครองยังอาณาจักรปาละวะหน่อยเพราะตอนนี้เนี่ยทางเราขาดเชื้อเจ้าอยู่นะครับผมซึ่งก็เหมือนกับทางกษัตริย์หิรัญยะท่านนั้นนะครับก็จะได้ส่งลูกคนสุดท้องที่มีนามว่านันทิวรมันที่สองเข้ามานะครับผมซึ่งแอดจะขอเรียกว่าพระเจ้าเหลนแล้วกันเพราะถ้าพูดชื่อเต็มตลอดที่ลิ้นพันกันแน่ซึ่งก็ว่ากันว่านั่นแหละครับพระเจ้าเหลนคนนั้นเนี่ยก็ได้เออ ไปอยู่ยังอินเดียมันก็ไม่น่าจะเลวนะแล้วเราก็จะได้เป็นกษัตริย์ด้วยนั่นแหละครับพระเจ้าเหลนท่านนั้นเนี่ยก็เลยได้ล่องเรือกลับไปยังอาณาจักรปาละวะแล้วก็ขึ้นไปปกครองอาณาจักรในแถบนั้นทันทีเลยหากแต่ว่าด้วยความซึ่งพระเจ้าเหลนท่านนั้นน่ะยังมีอายุน้อยมากเลยนะครับคือแบบอายุแค่สิบสองขวบเท่านั้นเองอ่ะหนำซ้ำสายเลือดท่านนะครับก็ยังไม่ใช่สายเลือดแบบอินเดียแท้ๆด้วยคือไปปะปนมากับพวกเขมรพวกกัมพูชาอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยเกิดการดูถูกอย่างมากเลยครับในตอนที่ท่านได้ขึ้นมาเป็นองค์กษัตริย์คือไม่มีใครไว้ใจอะไรเลยนอกจากนั้นก็ยังมีพวกหัวเมืองใหม่ๆด้วยนะเอาใครหน้าไหนขึ้นมาปกครองเป็นกษัตริย์ก็ไม่รู้ที่ไม่ได้มีเชื้อเนื้อเจ้าอะไรแบบอินเดียเลยแบบนี้เนี่ยมันก้าวๆใช้ไม่ได้หรอกเดี๋ยวอีกแป๊บๆเนี่ยเมืองนี้ก็คงจะต้องเสียท่าและเป็นเวลานั้นแหละเราก็จะเข้าไปตีอาณาจักรปาละวะเนี่ยให้มันได้แตกไปเลยนะครับผมคือสรุปง่ายๆก็คือมันเป็นเรื่องราวของดราม่าการเหยียดเชื้อชาติที่มันได้มีทุกยุคทุกสมัยนั่นแหละครับผมซึ่ง ท่านพระเจ้าเหลนคนนั้นหรือไม่แน่ใจว่าคนในวังหรือเปล่านะก็คงเห็นว่าเอเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นจุดอ่อนของอาณาจักรปัลลวะขึ้นมานะครับที่จะแบบปล่อยให้ข่าวเสียเสียหายหายเรื่องมีกษัตริย์จากที่ไหนไม่รู้มาปกครองหรือว่าเป็นกษัตริย์เป็นเด็กกษัตริย์อ่อนแอได้เผยแพร่ออกไปนะครับปัลลวะเนี่ยก็อาจจะตกอยู่ในที่นั่งลำบากได้ครับผมดังนั้นเองพวกเขาก็เลยทำสิ่งที่อาณาจักรโบราณส่วนใหญ่มักจะทำกันนะครับนั่นก็คือการ พี อาร์ หรือว่าโฆษณาชวนเชื่อนั่นเองนะครับผม ก็คือพระเจ้าเหลนท่านนี้เนี่ยก็ได้ออกไปบอกกับชาวบ้านว่าเฮ้ยไอ้พวกชาวบ้านตาต่ำเองไม่รู้ซะแล้วว่าข้ามาจากไหนคือข้าเนี่ยเป็นคนที่มีสายเลือดมาจากพญานาคเลยนะเฟยคือเหมือนกับว่าพระเจ้าเหลนนะครับตอนที่ท่านได้อยู่ยังกัมพูชาเนี่ยท่านก็คงจะไปรับรู้ถึงตำนานในการกำเนิดสายเลือดของราชวงศ์กัมพูชาในยุคแรกๆมาที่เขาบอกว่ากษัตริย์องค์แรกของกัมพูชานะครับได้ไปโอบจมะกับพญานาคจนกระทั่งเกิดเป็นแบบ เลือดเนื้อเชื้อเจ้ามาปกครองกัมพูชาต่อกันเป็นทอดๆใช่ไหมครับนั่นแหละพระเจ้าเหลนก็คงเห็นว่าเอเรื่องนี้มันเท่มากเลยนะและเราที่มีสายเลือดเป็นกัมพูชาเนี่ยก็คงจะมีสายเลือดเป็นพญานาคด้วยดังนั้นเองนะครับท่านก็เลยเอาเรื่องนี้เนี่ยมาโฆษณาชวนเชื่ออะไรกันเลยแล้วก็เป็นความโชคดีนะที่มันเป็นการโฆษณาชวนเชื่อในยุคสมัยก่อนที่มันไม่ได้มีสื่อโซเชียลให้คนได้แบบหาเหตุผลกันนะครับผมคือเราก็คงจะจินตนาการได้ไงว่าคนสมัยก่อนใช่ไหมพอเขาจะอยากจะมาปกครองอะไรแบบนี้ยกเรื่องแบบเขามาจากเทพเป็นลูกเทพเป็นเทพเจ้าอะไรมาบังเกิดหน่อยไอ้พวกคนในเมืองมันก็จะแบบดูเกรงขามอะไรแล้วก็ กลัวในบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรจนหัวหดแล้วนะครับนั่นแหละพอท่านพระเจ้าเหลนได้นำโฆษณาชวนเชื่อเรื่องเลือดเนื้อเชื้อไขนาคแบบนี้ออกไปกระจายนะอยู่ๆความนิยมของท่านนะครับก็พุ่งขึ้นมากระฉูดเลยแบบโอ้นี่เรามีคนจากดินแดนนาคมาปกครองเราอะไรและแบบนั้นเลยเนี่ยแต่อันนี้แอดก็ต้องให้เครดิตท่านพระเจ้าเหลนนิดนึงนะเพราะว่าท่านเนี่ยก็ไม่ใช่แค่แบบบลูชีสชักแม่น้ำทั้งห้ามันหลอกให้คนเชื่ออะไรอย่างเดียวนะแต่ว่ากันว่าการปกครองในยุคของท่านพระเจ้าเหลนนะครับมันก็จะเป็นหนึ่งในยุคที่แบบ รุ่งเรืองที่สุดของอาณาจักรปัลลวะหรือว่าอินเดียทางตอนใต้ที่เราได้กล่าวมาเลยนะ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับเขาก็ว่ากันว่าภายใต้การปกครองของพระเจ้าเหลนเนี่ยมันก็เลยที่ทำให้เรื่องราวของพญานาคต่างๆได้กระจายไปยังอินเดียในแถบนั้นบวกกับว่ามันไปกระจายเป็นตำนานเล่าในแถบสุวรรณภูมิทางตอนใต้ๆด้วยก็คือมันมีคนไปพบพวกจารึกโบราณที่เขียนเรื่องราวของพระเจ้าเหลนเนี่ยแหละอยู่แถวแถวมาเลเซียหรือว่าเกาะสุมาตรากันเพียบเลยนะครับคือใครจะไปคิดใช่ไหมว่าเอเรื่องราวสมัยก่อนมันจะโยงใยกันได้ไกลขนาดนี้นะครับแต่ก็นั่นแหละครับผมถ้าใครอยากฟังเรื่องราว dark ๆอะไรเกี่ยวกับกัมพูชาอีกนะครับแอดก็มีแปะลิงก์เอาไว้ที่ด้านล่างแล้วกดเข้าไปดูกันได้เด้อหรือถ้าใครที่มี fan art นะครับก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมและวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อ บ๊ายบาย